สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
มิวขอย้อนวัยแต่งชุดนักเรียนอีกครั้ง เป็นสาวสวยที่มักจะมีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้ชมกันตลอดสำหรับมิวนิษฐา ที่ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะแต่งงานไปแล้ว แต่ความฮอตของสาวมิวก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลย แถมสามียังเข้าอกเข้าใจเก่งมากๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ละครเรื่องอกเกือบหัก แอบรักคุณสามีก็โกยเรตติ้งไปได้ถล่มทลายจนทำเอาแฟนๆละครถึงกับติดใจในฝีมือการแสดงของสาวมิวเอามากๆเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดมิวก็เดินหน้าถ่ายละครเรื่องใหม่อย่าง ดวงตาที่สาม งานนี้ต้องบอกเลยว่าสนุกครบรสไม่แพ้เรื่องก่อนๆเลย แถมสาวมิวยังเตรียมความพร้อม ลุยเล่นเรื่องนี้อย่างเต็มที่ ซึ่งงานนี้ทางแฟนคลับของมิวต่างพากันแท็กภาพละครเรื่องใหม่กันอย่างรัวๆ ซึ่งพระเอกคนนี้ก็เป็นพระเอกหน้าตาดี อย่างหนุ่มเจมมานั่นเองค่ะ และฉากที่ทำเอาหลายคนต่างพูดถึงกันอยู่ตอนนี้ก็คงเป็นฉากที่ทั้งคู่ใส่ชุดนักเรียนมัธยมอีกครั้งนั่นเอง พร้อมทั้งแฟนคลับยังลงแคปชั่นว่า มามามาอย่าไปโน่นอย่าไปนี่ มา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 โรงเรียนมาโรงเรียน ไปโรงเรียนกับนักเรียนตรีและนักเรียนปุ้มกันจ้า ละครรักที่มีผี ยิ้มสดใสไปโรงเรียนกันนะเด็กๆ แฮชแท็กดวงตาที่สาม ฝากติดตามกันด้วยนะแฟนๆ ซึ่งแค่เห็นภาพก็รู้เลยล่ะค่ะว่าเรื่องต่อไปนี้ของสาวมิวต้องสนุกมากแน่ๆ แถมยังได้ใส่ชุดมัธยมย้อนวัยด้วย น่ารักมากๆเลย ทำให้สาวมิวและหนุ่มเจมส์ดูเด็กลงกันอีกด้วย แฟนๆละครคงต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ